สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคู่หูดูแลรถกับคูโบต้า พบกับผมอาจารย์โน้ตวรลิศ วันนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคดีๆอะไรนั้นเชิญทุกท่านรับชมได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำขั้นตอนการเก็บรถหลังฤดูกาลเก็บเกี่ยว หลังฤดูกาลเก็บเกี่ยวเราจำเป็นต้องจอดรถเกี่ยวทิ้งเป็นระยะเวลานานๆเพื่อยืดอายุการใช้งานของรถเกี่ยว เราจึงต้องมีการตรวจเช็คชิ้นส่วนที่เสียหาย เมื่อเจอชิ้นส่วนที่เสียหายก็ต้องทำการเปลี่ยนและแก้ไข เพื่อเตรียมความพร้อมตัวรถเกี่ยวให้พร้อมสำหรับฤดูกาลเก็บเกี่ยวในฤดูกาลต่อไปนั่นเองนะครับ และอย่าลืมสิ่งที่สำคัญก่อนการปฏิบัติงานทุกครั้ง เพื่อความปลอดภัยต้องแต่งกายให้รัดกุมนะครับจอดรถในพื้นที่ราบเรียบวางหัวเกี่ยวให้ติดพื้น ดับเครื่องทุกครั้งแล้วถอดสวิตช์กุญแจออก ขั้นตอนต่อไปเราไปดูขั้นตอนการปฏิบัติงานเลยครับ ขั้นตอนแรกให้ล้างทำความสะอาดตัวรถเกี่ยวนะครับไม่ว่าจะเป็นฝุ่นเศษฟางหรือโคลนที่ติดอยู่กับตัวรถและสิ่งที่สำคัญนะครับเมล็ดข้าวที่ติดอยู่กับตัวรถนะครับต้องล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย เพราะนี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้หนูเข้าไปกัดสายไฟของรถเกี่ยวของท่านได้นะครับ และขั้นตอนต่อมา บริเวณโรงจอดรถหรือโรงเก็บรถ ก็ให้ทำความสะอาดจัดเก็บของให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเพื่อป้องกัน สัตว์ต่างๆเข้าไปอาศัยบริเวณ โรงจอดรถหรือตัวรถเกี่ยวนั่นเองนะครับหลังจากที่เราเตรียมความพร้อมโรงจอดรถเกี่ยวของเราแล้วนะครับขั้นตอนต่อมาเราต้องมาเตรียมความพร้อมตัวรถเกี่ยวของเราก่อนที่จะจอดรถเกี่ยวเป็นระยะเวลานานๆนะครับ อันดับแรกให้ถอดขั้วแบตเตอรี่ไม่ว่าจะเป็นขั้วบวกหรือขั้วลบ เพื่อป้องกันการคายประจุของแบตเตอรี่ ในกรณีที่จอดรถเป็นระยะเวลานานๆนะครับ จุดต่อมานะครับให้หย่อนสายพานทุกจุดในตัวรถ ยกเว้นสายพานเครื่องยนต์นะครับ เหมือนกันครับเพื่อป้องกันการยืดของสายพาน ในกรณีที่ เราจอดรถทิ้งไว้เป็นระยะเวลานานๆ ขั้นตอนต่อมานะครับให้เรา หย่อนตีนตะขาบ ในกรณีที่จอดรถเป็นเวลานานๆเพื่อป้องกันการยืดของตีนตะขาบนะครับ และขั้นตอนสุดท้ายให้เราเติมน้ำมันเชื้อเพลิงให้เต็มถัง เพื่อป้องกันการเกิดหยดน้ำในระบบน้ำมันเชื้อเพลิง เพราะนี่คือสาเหตุที่ทำให้เครื่องยนต์ทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับหลังจากที่เราทำตามขั้นตอนการเก็บรถเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมนะครับถ้าพบเจอชิ้นส่วนไหน ที่ยังไม่มีการหยอดน้ำมันหรืออัดจระบี ก็ให้ทำการหยอดน้ำมันหรืออัจจระบีในจุดนั้นๆนะครับ เพื่อที่จะยืดอายุการใช้งานของ ตัวรถเกี่ยวของเราให้ใช้งานไปได้นานๆนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับขั้นตอนการเก็บรถหลังฤดูการเก็บเกี่ยว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานที่ทำคลิปนี้นะครับ และหากท่านใดที่มีข้อสงสัยมีคำถาม สามารถส่งคำถามภายใต้วิดีโอด้านล่างนี้ได้เลย และสำหรับ วันนี้นะครับผมอาจารย์โน้ตขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ